สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้มีเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวอีกแล้วครับผม แต่เป็นรุ่น รวยรวยรวยหรือรุ่นสามรวยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นบล็อกกระสาบนะครับ เป็นโรงงานกระสาบนะครับผลิต เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ จำนวนการสร้างน่าจะหลักหมื่นเหรียญนะครับ เหรียญที่เป็นบล็อกของกองกระสาบนี่จะดูง่ายครับ ถ้าดูเขาเรียกว่าอะไรดูลักษณะการปั๊ม ถ้าใครดูรู้จักเหรียญบาทเหรียญห้าบาทสิบบาท ถ้าดูเป็นก็ไม่น่ายากครับ เพราะว่าลักษณะก็จะคล้ายๆกันครับสนนราคาเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่น่าจะอยู่หลักพันต้นๆนะครับเดี๋ยวจะส่องอตัวตัดตัวขอบเหรียญให้ดูนะครับ ตัวตัดนะฮะ ถ้าเจอแบบนี้ก็หยิบได้เลยนะครับ ตัวตัดก็จะเป็นบั้งหยาบๆนะฮะ สองสามบั้ง ตรงใต้ถัดจากขาเต่าขาหน้าครับ ขาหน้าเต่าเดี๋ยวจะพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวตัดก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงนี้จะอยู่ช่วงเวลาประมาณ ถ้าเป็นเทียบเป็นเข็มนาฬิกาก็อยู่ประมาณ สามนาฬิกานะครับ จะจะเห็นบ้างครับ บ่ายสามถึงสี่โมงนะครับเขาเรียกจะเห็นบ้างชัดเจน แล้วก็เดี๋ยวจะขยายโค้ดให้ดูนะครับโค้ดนี่ถ้าจะชัดนี่จะเป็นเสี้ยนเป็นเส้นวิ่งในโค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามกำลังหาโฟกัสอยู่นะฮะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่งอย่างนี้พอได้ไหมเดี๋ยวนะต่ออีกอีกทีครับอีกทีพอดีกำลังกำลังขยายมันเยอะไป เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่งอ่ะเอาใหม่ครับประมาณนี้นะครับ น่า น่าจะได้แล้ว ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันกล้องผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ในโค้ดเป็นโค้ดตัวนะ ข้างในจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มไปเลยนะครับ ถ้าเหรียญจริงนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกกองกระสาบก็จะเป็นรูปนกวายุภักษ์นะครับ อยู่ข้างๆที่เขาปั๊มไว้นะฮะ ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบแล้วผมรบกวนนะครับ กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ชมเหรียญไปนะครับ พื้นดูพื้นเหรียญดูธรรมชาติเหรียญนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะรุ่นรวยรวยรวยนะครับ ผิวตัวนี้จะผิวไฟออกแดงส้มเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ